เสือโคร่งนักล่าแห่งขุนเขา ในป่าลึกยามเย็น เสือโคร่งตัวใหญ่ ลายสวยออกล่าเหยื่อ มันเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันในพงหญ้า แววตาคมกริบจับจ้องเหยื่อในความมืด ทว่ากลิ่นหนึ่งที่ลอยมาในสายลมทำให้มันหยุดนิ่ง กลิ่นแปลกประหลาด ไม่ใช่กลิ่นสัตว์ป่า แต่เป็นกลิ่นของมนุษย์ ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ เด็กน้อยตัวเล็กๆ ร้องไห้สะอึกสะอื้น เขาหลงทางจากพ่อแม่ที่พาเข้าป่ามาเดินเล่น ความมืดเริ่มโรยตัว เสียงสัตว์ป่าทำให้เด็กน้อยยิ่งกลัว น้ำตาเปรอะใบหน้าเล็ก ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามา เสือโคร่งตัวใหญ่ปรากฏตัวต่อหน้าเด็กน้อย ดวงตาสีทองจ้องมองอย่างไม่กระพริบ เด็กน้อยแข็งทื่อด้วยความกลัว ขณะเสือก้าวเข้ามาใกล้ มันโน้มตัวลง ดมกลิ่นเด็กน้อยอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น เสือสะดุดกับกลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคย กลิ่นที่พาให้มันย้อนนึกถึงวันเวลาที่มันยังตัวเล็กในกรงไม้ และมีมืออบอุ่นคอยให้อาหารอยู่ทุกวัน เสือตัวนี้เคยถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ และเด็กน้อยตรงหน้าก็มีกลิ่นเดียวกับชายผู้มีพระคุณคนนั้น มันจำได้ เสือใช้หัวถูไถกับเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน ราวกับจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ จากนั้นมันค่อยๆ เดินนำหน้า ส่งเสียงขู่เบาๆ เป็นจังหวะ เรียกให้เด็กน้อยเดินตาม ไม่นานนัก เสียงเรียกหาอย่างร้อนรนของพ่อแม่เด็กก็ดังขึ้นในป่า เสือลากเด็กน้อยไปจนกระทั่งได้พบกับพ่อแม่ที่กำลังตามหา เสือยืนอยู่ห่างๆ มองครอบครัวที่กอดกันด้วยน้ำตา จากนั้นมันหันหลัง เดินหายลับเข้าไปในพงหญ้า ทิ้งไว้เพียงความทรงจำแห่งความผูกพันที่ไม่มีวันลืมเลือน